ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังใจและดูเหมือนจะได้ผลเมื่อร็อกเกอร์สาวแหวนธิติมาฉายแสงครั้งสุดท้ายผ่านพ้นไปด้วยดี สกัดมะเร็งเต้านมระยะที่ 2 ไว้ได้ เพียงแต่ห้ามชะล่าใจต้องคอยติดตามอาการและดูแลตัวเองอย่างดี นักร้องรุ่นใหญ่ไม่มีแววตาทุกข์ใจเหมือนคนเพิ่งผ่านโรคร้ายค่ะ แต่กลับนำประสบการณ์ที่รักษาตัวอย่างการฉายแสง การได้พูดคุยกับเพื่อนผู้ป่วย และขั้นตอนการรักษามาถ่ายทอดบน Facebook
พี่ดีบอกว่าหัวสวย
มีกำลังใจล้นหลามจากแฟนเพลงที่ติดตามกันมากว่า 30 ปี
ร็อกเกอร์สาวคุณแหวนธิติมานะคะยังใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ อย่างวันนี้ก็มาถ่ายทำรายการอยู่ด้านในด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเธอนั้นเป็นอีกคนที่เชื่อว่ารอยยิ้ม แล้วก็ความสุขนะคะจากการได้พบเจอผู้คนนั้น เป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับชีวิตค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ อุปสรรคต่างๆ รวมถึงการต่อสู้กับโรคร้าย ให้หลายคนเพื่อเป็นบทเรียนด้วยค่ะ
ร้องมันออกมาให้พอ จะไม่ขอใครให้มาเห็นใจ
ถ้าการที่เราจะรู้สึกอ่อนไหวหรือว่าอ่อนแอเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ช่วยอะไรเราเลยเราต้องเข้มแข็งดิ
อืม
เข้มแข็งอ่ะมันช่วยเราได้แล้วเราจะไปทำอะไรที่มันไม่ให้ช่วยเราล่ะใช่ไหม
อืม
คิดแค่นั้นอ่ะแล้วพอการที่ได้มาเป็นโรคเนี้ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่แบบทำให้ จิตใจและชีวิตเราก็เปลี่ยนไป ในระดับหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่เข้ามาในชีวิตเรามันทำให้เรารู้สึกว่าใจเย็นขึ้นมีความรู้สึกว่าอยากเสียสละอยากช่วยคนมากขึ้น เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ย ต้องขอบคุณคุณมะเร็งนะคะที่ช่วยทำให้เราเปลี่ยนไปได้
แหวนธิติมาคือตำนานร็อกเกอร์หญิงที่เต๋อเรวัตพุทธินันท์เห็นแววปั้นจนโด่งดังด้วยบุคลิกเท่ๆที่มาพร้อมน้ำเสียงทรงพลัง และยังเป็นนักร้องคนแรกๆที่แต่งตัวเรียบง่ายอย่างเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนขึ้นเวทีคอนเสิร์ต แม้วันนี้ต้องใส่วิกผมและผิวช่วงหน้าอกไหม้คล้ำเพราะผลข้างเคียงจากการทำคีโมแต่นักร้องหญิงไม่ยึดติดกับความงามภายนอกแค่ได้หมวกและวิกผมทรงที่ชอบก็ยังไปไหนมาไหนด้วยความมั่นใจ
ก็โอเคแล้วค่ะเพราะว่าเสร็จสิ้นการรักษาเรียบร้อยแล้วนะคะจากขั้นตอนการผ่าตัดแล้วก็ให้เคมีบำบัด
อืม อืม
แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็คือการฉายแสงซึ่งก็เพิ่งเสร็จไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่
อืม ค่ะ
follow up แล้วก็ดูแลผิวที่ฉายแสงอยู่
อืม
ให้มันแห้งนะคะ
อืม
จนถึงเวลาสัก2 อาทิตย์คุณหมอบอกว่ามันก็จะลอกแล้วก็
อื
ร่อนออกไปก็จะเป็นผิวปกติค่ะเสียสตังค์ทุกวันนะคะว่างั้นเถอะเพราะว่าแหวนก็เบิกอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่เราก็มีจิตใจที่ว่า เงินที่เราทำมา <laughs> ที่เราทำงานมาส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องแบ่งเอาไว้เพื่อสุขภาพของเราเช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อ
ก็แล้วก็มีกำลังใจจากลูกที่น่ารักเพราะว่าเขาเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้เพียงเรามีเราหากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
เสียงหนูดูแย่มากเลยนะ
เสียง ต้องฟื้นฟูอีกสัก
จับมือกันเดิน
2
ไม่ใช่แค่ถ่ายทอดบทเพลงให้กำลังใจมามากมายทั้งเรามีเราและฟ้ายังมีฝน
สักคนล้มลงชุดฟ้ายามที่มีฝนพรำ
แต่ต้นฉบับเสียงใสยังไม่เคยท้อ นอกจากมีลูกสาวปันปันเต็มฟ้าเป็นกำลังสำคัญให้หัวใจแล้ว ยังนำทุกความหวังดีจากแฟนเพลงเปลี่ยนเป็นพลัง และช่วงเดือนเมษายนนี้ยังมีเรื่องให้ท้าทายอีกครั้งกับการกลับมาร่วมร้องเพลงบนคอนเสิร์ตใหญ่ Love Hurt จึงทำให้ต้องเริ่มซ้อมหนัก
ให้มาเห็นใจ
ในวัย 54 ปี แหวนธิติมายังหาความสุขได้ในทุกๆวัน เพราะมุมมองดีๆที่มีในการใช้ชีวิต อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงานค่ะ
ฟ้ายังต้องมี